สวัสดีค่ะมาพบกับน้องคิวพาเที่ยวพากินอีกแล้ว วันนี้คิวจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างไปดูกันเลย สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้เรารีบหน่อยเราก็เลยไม่ได้ถ่ายอาหารเช้าให้ดูนะคะ และเมื่อกี้เราก็ขึ้นรถบัสมาที่สถานีรถไฟนะคะ ตอนนี้เรามาถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟไปฉางซา เมืองฉางซา ใช้เวลา2 ชั่วโมงครึ่งค่ะ เขาบอกว่าที่นี่จอดแค่2 นาทีนะคะ เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยรถไฟจอดแค่2 นาทีเองนะคะ เราก็เลยต้องรีบหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวขึ้นรถไฟไม่ทันค่ะ รถไฟมาถึงแล้วค่ะ เยี่ยม
Please mind your steps while getting off the train.
ตอนนี้เราก็อยู่บนรถไฟแล้วนะคะ ตอนนี้รถไฟก็จอดแล้วนะคะ
各位旅客，广铁优彩提示您，列车已经。
รถไฟจอดแล้วค่ะ นั่งรถไฟเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปร้านอาหารต่อนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูอาหารกันเลยดีกว่า เข้ามาแล้วค่ะ อาหารเขายังไม่ได้มาเสิร์ฟนะ บางร้านคืออาหารเขาจะมาเสิร์ฟแล้วเนาะ ตอนนี้อาหารเริ่มเต็มโต๊ะแล้วนะคะ อยู่ตลาดคนเดินหวงซิงลู่ค่ะ
โอ้โห คิกคุคิกคุ
แบวน่าดู นะเขาพอย
ตลาดคนเดินหวงซิงลู่ พื้นเมืองให้ท่านเลือกสรรและซูเปอร์มาร์เก็ตท้องถิ่น ให้ท่านซื้อของพื้นเมืองเป็นของฝากถนนคนเดินแห่งนี้ยังมีร้าน
และ
POPMART ให้ท่านได้เลือกช้อปปิ้ง อาร์ตทอยเพลิดเพลินอีกด้วย
อย่าง
อันนี้เราอยู่ POPMART ที่ถนนหวงชิงอู้ค่ะ เข้าไปดูกันเลยดีกว่า
แต่ว่า
เราได้ซื้ออันนี้มาแล้วค่ะได้ของแล้วนะ ของเล่นอันนี้เราซื้อมาจากห้างใกล้ๆ POPMART นะคะเราจะมาซื้ออันนี้ทานกันนะคะ10 หยวนค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้คล้ายๆไข่นกกระทาบ้านเรา
เรามาลองชิมกันเลยนะคะ
เหนียว โอ้โห
อร่อยมันหวานหวาน
เหรอ แต่ว่ามันมีแบบต้มแบบนั้นด้วยนะเขาก็บอกว่าลองแบบนั้นไหม
แต่ละอันนี้ อร่อย หวาน
นี่นะ
แถวนี้ก็มีหลายร้านนะคะ ร้านขนมอาหารอะไรมีเยอะเลยนะคะ
อันนี้คล้ายโทยากิ อ๋อก็คือคาโกยากิแหละ
เหมือนที่ซื้อเลยอ่ะ
หมาล่าเยอะมาก <laughs> ทั้งถนนเลย
快来试试吧！
ชีสอ่ะ
อืมใช่
น่าทาน
เอาเหรอ
เอาไหม
烤榴莲呐，采用泰国金枕榴莲制作，有芝士烤榴莲，还有芝士烤榴莲饼，
ได้แล้วค่ะ อันนี้ 35 หยวนนะ
满满的榴莲肉，
38
满足你对榴莲喜爱哦！
อ๋อ
快来试试吧！
เดี๋ยวบอกว่าแกะให้หน่อย
金枕榴莲制作，
มาลองชิมกันเลยดีกว่า
有芝士烤榴莲，还有芝士烤榴莲饼，满满的榴莲肉，
ร้อนนะคะ ว้ายืดยืดยืด
满足你对榴莲喜爱哦！快来试试吧！
ร้อน
烤榴莲，烤榴莲，烤榴莲啊！采用泰国金枕榴莲制作，
เป็นทุเรียน
有芝士烤榴莲，还有芝士烤榴莲饼，满满的榴莲肉，满足你对榴莲喜爱哦！快来试试吧！
เป็นทุเรียน
ได้ปะ
烤榴莲。
นี่เป็นทุเรียนนะคะแต่เราไม่แน่ใจนะว่ามันเรียกว่าอะไรอ่ะ น่าจะเป็นชีสทุเรียนมั้ง ยืดมากอะค่ะคือไม่เคยคิดว่าทุเรียนมันจะยืดได้นะคะ หรือไม่ก็แบบว่า ข้างบนอะจะเป็นชีสและใต้ล่างอาจจะเป็นทุเรียนก็ได้นะ เนาะ แถวนี้ก็มีร้านหลายอย่างเลยนะคะอาจจะดังนิดนึงนะคนจีนคุยแข่งกันนะคะ เขาคุยแข่งกันอยู่ หลายร้านเลยนะ ถือไมค์เลยนะคะ แล้วยังพูดดังอีกนะ ตลาดคนเดินหวงสิงลู่เนี่ย เป็นตลาดคนเดินที่ใหญ่ที่สุดในมณฑลหูหนาน มีสินค้ามากมายให้ท่านเลือกซื้อ ทั้งสินค้าแบรนด์เนม ยี่ห้อจีนชื่อดังและสินค้าราคาถูกรวมถึงมีของกินเพียบเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาร้านอาหารนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่โต๊ะเขาจัดเรียงแบบนี้เลยนะคะ โต๊ะ3โต๊ะ3
จะเอาโต๊ะไหน
ตอนนี้อาหารก็เต็มโต๊ะแล้วนะคะ ไข่เจียวนะคะ
บอกว่านี่ต้มข่าไก่นะ
คล้ายๆเลยนะ โอ้โห อันนี้แบบไขมันสะสม
ผัดผักค่ะ อันนี้เต้าหู้มั้งนั่นเหมือนเต้าหู้ กุ้งโหกุ้งเยอะมาก ตอนนี้เราก็จะขึ้นเครื่องแล้วนะคะ กินอาหารเสร็จแล้วเราก็เดินทางขึ้นเครื่องเลยค่ะ เร็วมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
บ๊ายบาย ไว้เจอกันวันหลังนะคะ สวัสดีค่ะ